ครับสวัสดีครับสมพรศรีพิมพ์นะครับเด้อมา เอ่อถ่ายคลิปในช่องของคนอีสานใต้กรีดยางพาราเด้อครับเด้อมาพบกับแบบฟอร์มตัวเก่าแบบฟอร์มกรีดยาง แบบฟอร์มกรีดยางที่ว่าคุ้นเคยกันดีนะครับเนาะพอออกไปก็ค่อยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ตัวนี้เป็น แบบฟอร์มที่ห้องกรีดยางสีมาแนะนำในเรื่องกรีดยาง เอ่อสามเส้า สามเส้าเส้าแรกเส้าสองเส้าสามคือว่าการ กรีดแบบเปิดเปลือกไม้แล้วก็กรีดแบบขยายเปลือกไม้แล้วก็กรีด ให้น้ำยาง ออกหน่อยในเมื่อที่ว่าฝนมันสิมานะครับแล้วก็ให้น้ำยางออกหลายเสาที่สองแล้วก็เสาที่สามเนี่ยคือน้ำยางออกเต็มที่เลย คือว่าเฮาก็มา สาธิตให้เบิ่งนะครับถ่ายคลิปให้เบิ่งเรียนรู้สำหรับคนที่ว่าเพิ่งหัดเพิ่งอยากรู้อยากเห็นนะครับเป็น แชร์ประสบการณ์ต่อๆกันไปนะครับเด้อกับคนที่เขามาชมคลิปก็พยายามกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ ก็ขอกำลังใจติดตามหลายๆด้วยครับเด้อ เพราะว่าสมพรตอนนี้ซับบ่ทันพ่อที่จะเปิดรายได้ได้ก็ พยายามขอ ติดตามหลายๆคนครับเข้ามา เอฟ ซี อะไรที่สนใจครับเบิ่งคลิปเบิ่งหยังแล้วเดี๋ยวสิมาเริ่มสาธิตกันเลยครับผมเข้ามาเลยครับ ครับเดี๋ยวเฮามาสาธิตกันต่อเนาะครับเนาะเวลาเฮาแควกยางออกนี่ครับได้สองเส้าแล้วเนาะอันนี้เป็นเขารอบนี่เป็นรอบไม้นะครับเด้อ เวลาเฮากรีดเส้าแรก กรีดเส้าแรกนะครับ เฮาบ่ต้องให้จำเป็นให้ต้องน้ำยางมันไหลแห้งนะครับ เพราะว่า เฮาเอาเปลือกไม้ออกก่อนเส้าแรกนะครับ เอาเปลือกไม้ออกก่อน ถ้าเป็น ถ้าเป็นอย่างที่เขาเอิ้น ขูดเอาเปลือกไม้ออกคือเสาแรกนี่ตัดเอาเปลือกไม้ออกก่อนครับเพราะว่ามันเข้ารอบไปแล้ว ถ้าเป็นรอบที่สองคือว่าเสาที่สอง เสาที่สอง ต้นบุญ เสาที่สองเขาแกะเลยครับ แกะเส้นยางออกนี่มันถืออันท่อน้ำยางเส้นแรกคือท่อเปลือกยางนะครับวันนี้เขาเอาเส้นที่สองครับ เนี่ยเส้นที่สอง น้ำยางมันที่ซึมออกข้างในครับเป็นเส้นที่สองเส้นแรกที่เขาเปิดเปลือก ต้นนั่นแหละครับ วันนี้มาเบิ่งช่วงที่ว่า คือเสาที่สองนี่น้ำยางมันสิออกมาเข้มข้นในอย่างน้อยออกมาหลายกว่าเสาแรก ถ้าเป็นจังซี่เขาเอื้นเปิดเปลือกไม้เสาที่สาม เปิดเปลือกไม้นะครับ สาธิตให้เบิ่งนะครับ คือเขาเอื้นกรีดเปิดเปลือกไม้ให้เปลือกไม้มันขยายตัวเร็ว เปิดเปลือกไม้นะครับ กรีดแบบเปิดเปลือกไม้ กรีดเปิดเปลือกไม้คือเอานอทาบกับเนื้อเยื่อจะเลื่อนเติบโต นี่นะครับ ให้เปลือกไม้มันออกกว้างๆนะครับ เนี่ยครับให้เปลือกไม้มันจะออกกว้างๆมื้ออื่นหนาหนายางมันก็สิบวบ พอถึงว่าวันพรุ่งนี้ปุ๊บหนายางมันสิอวบมันสิเปลือกยางมันสิขยายตัวก็เกินเปิดเปลือกไม้นะครับ มานี่ถ้าเกิดว่าเฮาครบเสาที่สามแล้ว เฮามากรีดเสาที่สามนี่คือเฮาจะต้องเน้นน้ำยางเลยเต็มที่เลยพร้อมที่เฮาจะพัก พักเขารอบนี่มันคือเสาที่สามนี่ผมสิสาธิตให้เบิ่งนะครับเด้อเสาที่สาม เอานะครับ พอเฮา พลิกแควกยางเรียบร้อยแล้วนะครับเสาเสานี่คือว่าเฮากรีดแล้วเฮาก็สิพักเป็นมื้ออื่นนะครับคือเฮาสิเอาน้ำยางเต็มที่เลย น้ำยางเต็มที่เดี๋ยวตากล้องมาจับฟังพี่ครับผม น้ำยางเต็มที่เลยครับ แบบนี้เลยครับ มันสิไหลเร็วผิดปกติเพราะว่าคือว่าเฮากรีด เฮากรีด เปิดท่อแล้วเฮากรีดเปิดเปลือกแล้วบัดนี้เสาที่สามนี่คือว่าเฮามาเน้นเอาน้ำยางเลยนะครับ เน้นเอาน้ำยางคือตวัดจิกเทียบหน้า แล้วพอจิกแล้วงัดขึ้นจิกแล้วงัดขึ้น งัดขึ้นแล้วก็ตวัดออกข้างนอกจิกงัดขึ้นตวัดออกข้างนอกด้วยครับเป็นทรงมหานอากาศหรือว่าปลายมีดเฮาสิตวัดออกจังซี่นะครับ เดี๋ยวสิสาธิตให้เบิ่งอีกจักต้นนะครับเด้อ สาธิต ให้เบิ่งอีกต้นนึงแล้วให้ตากล้องเพิ่นมาเบิ่งตอนตวัดมีดออกฟังคุณ เรียนรู้นะครับเด้อสำหรับคนหัดกรีดใหม่สำหรับคนที่ว่า ใครอยากเข้ามาศึกษานะครับ ตวัดจังซี่นะครับ นี่ครับ คือเทียบหน้า เทียบหน้าแล้วก็ตวัดออก นี่นะครับ น้ำยางก็สิไหล คือเป็นเสาที่สาม เฮาสิ พอวันพรุ่งนี้คือว่ามื้ออื่นนี่เฮาก็สิหยุดแล้ว คือเฮาสิปล่อยให้ยางไหลเต็มที่เลยเฮาตวัดออกนะครับเด้อ นี่นะฮะน้ำยางมันสิไหลลงมาแบบนี้เลยฮะ นี่นะครับ ลักษณะแบบนี้ครับถ้าเรากรีดได้สี่เส้าหรือสามเส้ามันก็สิกลมแบบนี้ครับ ถ้ากรีดจังที่ว่าสาธิตให้เบิ่งนี้นะครับ ศึกษาเขามาแล้วก็ เขามาเบิ่งคลิปแล้วก็ลองไปศึกษาลองไปหัดเบิ่งนะครับคนเดินทางอาชีพนี่ เฮาบ่จำเป็นต้องกรีดให้เก่งให้หยังหรอกครับแต่ว่าเฮา พยายามเฮ็ดให้มันได้นี่สี่เส้ามันก็สิเริ่มเต็มแบบนี้ครับนี่คือว่ายางอยู่เทิงดอยครับเป็นยางอยู่ อยู่ลุ่มนะครับอยู่ลุ่มนี่ยางค่อนข้างสิออกดีเพราะมัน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 สิสดชื่น มันสิบ่ค่อยถึกแดดตรงนี้มันสิถึกแดดนะครับเด้อ ก็ ถ้าเป็นอยู่อยู่ลุ่มนะครับเดี๋ยวจับภาพให้เบิ่งนะครับเด้อ ถ้าเป็นอยู่ลุ่ม นี่ที่กรีดผ่านไปบางหันนะครับ เพราะว่าอย่างนี้มันถึกแดดเทิงๆมันจะเป็นเทิงเขาเนาะสมพรกรีดยางขึ้นเทิงเขาเนาะ มันบ่แม่นพื้นที่เสมอ มัน ถ้าว่าเฮา พยายามเฮ็ดอย่างสมพรแนะนำหรือว่าสาธิตให้เบิ่งนะครับ มันก็สิเป็น ลักษณะ ภาพที่ท่านเห็นเนี่ยครับ คือถือว่าโอเคนะครับ ยางแปดร้อยเก้าร้อยต้นนี่ก็ได้ประมาณ เบิ่งแล้ว ประมาณ นี่ครับ อยู่ที่ประมาณตันตันกัวนะครับนะให้ได้ประมาณนี้นะครับ ตันกัว นี่ครับ พ่อนก็ที่ ซุ่มให้เบิ่ง เพราะว่าอยู่เทิงดอย ซุ่มลงไปให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ มันสิอยู่ลักษณะแบบนี้ครับ นี่คือสามเสาที่สี่ครับ หนึ่งสองสาม นี่เขาเสาที่สี่เลยครับ ยางก็สิไหลเล่นงวนไปเรื่อยๆ ก็ ถ้าผู้ใดเข้ามาศึกษาแล้วก็ติดตามสมพร เข้ามาชมคลิปชมหยังแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ มันเป็น คือสมพรเฮ็ดคลิปนี้เกี่ยวกับ กรีดยาง กรีดยางพาราแล้วก็หากินตามประสาชาวบ้านเนาะหากินไปเรื่อยๆนะครับมีหยังก็สิถ่ายอัปเดตให้เบิ่งนะครับเด้อ เอ่อบ่แน่คลิปหน้าถ้าสมพรขออนุญาตกันที่ว่าประมูลยางได้สมพรก็สิ สิลงคลิปอัดคลิปให้เบิ่ง แต่ว่าสิเบิ่งว่าเวลาเฮาเฮาเก็บยางเฮาเก็บจั่งใดลงดอยนะครับม่วนนะครับเต็มกระสอบปุ๊บก็ถีบลงเลย <laughs> พอผมเห็นกระสอบก็กิ้งกิ้งกิ้งลงไปเลยเต็มเต็มกระสอบก็กิ้งลงไปเลยนะครับม่วนครับม่วนเดี๋ยวสิจับภาพช็อตเด็ดๆอัปเกรดลงให้เบิ่งถ่ายเป็นคลิปแล้วก็สิอัพลงให้เบิ่ง นี่ในลักษณะที่ว่าสมพรก็กรีด ใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมงลงตีหนึ่ง ตีสองลงตีสองนี่ก็ เอ่อเก้าชั่วโมงเพราะว่ามื้อนี้อาจสิช้าหน่อยเพราะว่า เพราะว่าเฮาถ่ายคลิปเนาะเฮาเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปก็สาธิตกันแบบสดๆเลย สดๆร้อนๆเลย ก็ ความการแนะนำคืออยากให้ พี่น้องที่สนใจในด้านนี้ หรือว่าลูกหลานที่ว่างงานบ่ได้ไปโรงเรียน หารายได้เสริมรายได้พิเศษก็มาศึกษาเบิ่ง มาศึกษาเบิ่งในด้านนี้ ก็มันจะเป็น อาชีพติดตัวแล้วครับเด้อ ถึงว่าเฮาก็บ่ได้ใช้ความรู้หยังครับ หัดเบิ่งไปเรื่อยๆครับ อันนี้ อันนี้มือหนึ่งถือกล้องเนาะ มือหนึ่งกรีดเนาะ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งกรีดจังว่าแล้ว เพราะว่ากล้องคนถือกล้องให้เพิ่นก็ ขอตัวไปกรีดฟังพุ่น นี่มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งก็กรีด กรีดมือเดียวบ่ค่อยถนัด กรีดมือเดียวเนาะครับเนาะ แต่สมพรก็เฮ็ดมา ถือว่าเฮ็ดมาหลายปีแล้วนะครับประมาณ นี่ครับปีนี้ก็หกเจ็ดเจ็ดปีแล้วครับ เก้าใบเจ็ดปีครับผม แต่สมพรก็ อยากเฮ็ด YouTube มาให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็น ได้ศึกษาเนาะได้ศึกษานำกัน พอดีก็ เราก็เอาไม้ค้ำไว้นี่แหละครับไม้ค้ำไว้ในลักษณะนี้ครับ ไม้ค้ำไว้ เพื่อที่ให้น้ำยางตัวใหม่มันจะลงไปตัวเก่าแล้วไปพอกับน้ำเลี้ยงที่เราเหลือไว้เราบ่ต้องเททิ้งนะครับเด้อ มันจะมีน้ำเลี้ยงอยู่ น้ำเลี้ยงข้างในเททิ้งบ่ได้ครับ เพราะว่ามันสิเราบ่ได้หยอดน้ำกรดเราต้องใส่น้ำเลี้ยง แล้วก็คือเก่าครับปักมีดครับ ปักมีดคือเก่าครับ นี่นะครับ ว่า สมพรกรีดมือเดียว มือหนึ่ง มือหนึ่งถือกล่อง <laughs> ก็โอเคถือว่าโอเคครับ ก็พยายามหัดหัดเด้อครับเด้อ ถ้าว่าเฮาศึกษาเข้าไปก็ความรู้ไปไสมาไสก็บ่ได้แบกบ่ได้หามนะครับเนาะ ถ้าเฮาบ่มีงานบ่มีการเฮาสมัครบ่ได้ไปพ้อหมู่พ้อพวกยังกรีดยังหยังอยู่เฮาก็ขอเพิ่นขอหยังก็พอได้ค่ารถค่าลากับข้าวกับน้ำ อีกอย่างหนึ่งเฮาก็ เป็นวิชาติดตัว แต่ยอมรับว่ายางถืออยู่ครับแต่ว่าก็รุ่นๆอยู่ถ้าว่าแพงขึ้นมากก็เฮาก็สิพอได้ ในอย่างน้อยนะครับ ถ้ายางแพงปุ๊บก็คือว่าโอเคครับผม ได้แน่นอน แล้วก็สมมุติว่าเฮา เฮาจบหน้าแรกเฮาจะขึ้นหน้าสองนะครับ มันจะต้องขึ้นไปประมาณคืบหนึ่ง นี่หน้าที่สองที่เฮาจะขึ้นใหม่หน้าที่สองเฮาลงมาประมาณนี้เฮาขึ้นได้เลย นี่นะครับ เอาเป็น คลิปนี้สมพรก็ อยากจะบอกพี่ๆน้องๆนะครับเด้อก็ว่าเฮาเฮ็ดงานเนาะเฮาก็อดหลับอดนอน เฮาก็พยายามตักตวงให้มันได้หลายที่สุด พยายามซื่อสัตย์ต่อเจ้าของนะครับกรีดยางใช้ฝีมือ อย่าไปหลงเชื่อคำเว้าว่าผู้นั้นผู้นี้ใช้จั่งซี้เฮ็ดจั่งซั้นนะครับ เฮาเอาตามสเปคของเฮาคือซื่อสัตย์ต่อเจ้าของใช้ฝีมืออย่างเดียวครับ เฮาพยายามกรีดตั้งใจกรีดเดี๋ยวทุกอย่างมันก็เป็นเองครับ คนเฮาอยู่ไสคันซื่อสัตย์ต่อเจ้าของซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นอยู่ได้ทั้งนั้นครับผม เพราะว่างานอย่างว่ามันบ่มีประกันสังคมเป็นการแบ่งครึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งเฮาเรียนรู้โดยตัวเอง เฮาหัดโดยตัวเอง แล้วก็เป็นโดยตัวเองภูมิใจกว่า ถ้าสมมุติว่าช่วงนี้นี่ ราคายางนี่มันอยู่ราวๆประมาณนี้โอเคมันก็พออยู่ได้ก็ต่ำกว่านี้ก็ขาดทุนนิดหน่อยครับบ่ได้ขาดหยังดอกขาดอยู่ว่าความเมื่อยครับแต่กันแพงกว่านี้ก็พอจุนเจือไปได้ครับ มันนี่สมพรนี่เขามากรีดนี่ก็ ยอมรับว่าสงสารเจ้าของหลายเติบ เพราะว่าหกก็หกสวน <laughs> ย่างก็ยาก ที่จริงว่าสิตัดนะครับแต่ว่าสิเก็บไว้ เก็บไว้จะเอาไป เป็นหญ้าคาสิเก็บไว้ไปมุงหลังคานะครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดขนำอยู่ตารางเพราะว่าเพิ่นเฮามาตัดยางเนาะเฮาต้องเฮ็ดที่อยู่ที่พักเองเนาะ เฮาก็ต้องธรรมดาครับ สมพรก็มาศึกษามาเรียนรู้นำตัวเจ้าของ เที่ยกรีดยางก็ มื้อใดฝนตกมาก็แล่นคือกันขึ้นเทิงดอยแล้ว ม่วนกุบ แล่นหนีฝนยัน กิ่งยางเหี่ยใส่ เนี่ยครับ ถ้าเราศึกษาไปดีๆนี่เป็นแล้วนี่มันง่าย บ่จำเป็นต้องว่าเออขั้นเซียนขั้นเทพนะครับ เอาแต่พองามๆหรูๆนี่ก็โอเคแล้วบ่เข้า มันก็มีบาดแหน่เนาะครับเนาะมันก็ธรรมดาครับ แต่ว่ามันก็เราก็ต้อง พัฒนาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปสมพรสิ พยายามหาสรรหาสิ่งที่มีประโยชน์ ต่อพี่ต่อน้องต่อลูกต่อหลาน ที่ได้เข้ามาเบิ่งนะครับเด้อ สิได้ เฮ็ดให้เบิ่ง จัด <coughs> ทำคลิปให้เบิ่งนะครับเด้อผู้ใดก็ ที่เข้ามาในคลิปนี้ เบิ่งแล้วก็กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดไลค์กด ติดตามให้สมพรนำเด้อครับเด้อสมพรจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปกด ซับสไครบ์รูประฆังนั่นล่ะแจ้งเตือน เวลามีข่าวใหม่ๆอัปเดตอัปเกรดใหม่ๆกับวิดีโอก็สิแจ้งเตือนให้ ได้เบิ่งก่อนผู้ใดเลยครับท่านพี่ท่านน้องท่านผู้ชมทั้งหลายครับผม ฝากติดตามสมพรเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเด้อ สวัสดีครับ